ค่ะวันนี้ลงพื้นที่ของหมู่ 6 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องนี้ค่ะ ไฟตกเป็นประจำเลยทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่เสียหาย ดังนั้นสสเปิ้ลคนนี้ก็ทำเรื่องหารือในสภาผู้แทนราษฎรไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะคะ และยังต่อสู้เพิ่มเติมอีกในการประชุมที่อบจ.ฉะเชิงเทราค่ะ ในวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เพื่อให้ทางราชการเนี่ยได้เข้าใจ ตอนนั้นเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วย ได้รับเรื่องราวจากทางสภาผู้แทนราษฎรด้วย ดังนี้ค่ะ สังเกตนะคะว่าเสาเนี่ยจะมี2ต้นให้เห็นใช่ไหมคะ เป็นต้นเล็กกับต้นใหญ่ เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็มีต้นเตี้ยเนี่ยนะคะ ต้นเล็ก แล้วตอนนี้เขานำต้นใหญ่เนี่ยมา นั่นหมายความว่าไฟ3เฟสมาแล้วค่ะ ไฟจะไม่ตกอีกต่อไป นี่คือการช่วยเหลือของสสเปิ้ลที่สู้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เนี่ยแหละค่ะหม้อแปลงตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ช่วยให้ไฟไม่ตก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคฉะเชิงเทราค่ะ เป็นผู้มาดำเนินการให้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมากๆค่ะ ที่ได้รีบเร่งทำการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน พอประชุมปุ๊บทำปั๊บขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ